สวัสดีค่ะ วันนี้นิมด้าจะพาเพื่อนๆไปรู้จักสถานีรถไฟความเร็วสูงอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คืออำเภอบัวใหญ่ ซึ่งอยู่ในโครงการระยะที่ 2 จากช่วงโคราชถึงหนองคาย จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้สรุปรายละเอียดโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1 จากกรุงเทพถึงโคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสถานีรถไฟความเร็วสูงบัวใหญ่ ซึ่งจะเป็น โครงการเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างโคราชมาถึงหนองคาย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ จากที่มีการคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ทางที่ปรึกษาหรือทีมผู้ออกแบบเนี่ย ก็ได้นำข้อมูลไปแก้ไขปรับปรุงรูปแบบหน้าตาสถานีบัวใหญ่ออกมาใหม่ให้เราได้ชมกันนะคะ โดยสถานีบัวใหญ่รูปแบบใหม่นี้เนี่ย ก็จะมีการดึงเอาอัตลักษณ์ของท้องถิ่นออกมา เช่นบึงบัวใหญ่ รูปกลีบดอกบัวมาเป็นส่วนประกอบหลักของอาคาร อำเภอบัวใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยรู้จักกันในชื่อว่าอำเภอด่านนอกนะคะ ต่อมาในปี 2455 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบัวใหญ่ตามชื่อหมู่บ้านและก็มีบึงบัวใหญ่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอตลาดและก็สถานีรถไฟที่เชื่อมต่อมาจากอำเภอเมืองโคราชนั่นเองค่ะ สำหรับโครงสร้างทางวิ่งนะคะ ซึ่งจะทับซ้อนกับอาคารสถานีบัวใหญ่ของโครงการรถไฟทางคู่ ก็ได้มีการปรับรูปแบบเป็นทางยกระดับแบบช่วงยาว เหมือนกับทางยกระดับข้ามหุบเขาแก่งคอย เพื่อที่จะไม่บดบังทัศนียภาพของสถานีรถไฟทางคู่นั่นเองค่ะ การออกแบบตกแต่งภายในของสถานีรถไฟความเร็วสูงบัวใหญ่นะคะ ก็ยังมีความคิดเป็นแนวอัตลักษณ์ที่สื่อถึงอำเภอบัวใหญ่ โดยจะนำรูปร่างดอกบัวมาลดทอนและดัดแปลงเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงดอกบัวผสมผสานกับความเป็นอีสาน โดยจะใช้โทนสีเป็นสีน้ำตาลเป็นหลักนะคะ ให้สอดคล้องและกลมกลืนทั้งภายนอกและภายในสถานีค่ะ เห็นรูปแบบสถานีแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีการออกแบบที่ลงตัวกับพื้นที่และการใช้งานมากกว่าเดิมค่ะ หากท่านต้องการแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเรา และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ